สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม chubbyONG ป้ายยานะครับวันนี้ผมกลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมมากับมีดยี่ห้อ Kershaw ครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรียงกันมานะครับตึงตึงตึงไซส์ XL Regular แล้วก็ Mini นะครับ3ตัวนี้คือรุ่น Kershaw Natrix นะครับ Natrix Copper นะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมได้มาก็คือตัวนี้ได้มานานแล้วนะครับ Natrix Copper ตัวนี้เป็นไซส์มินิครับ ก็น่ารักดีครับ ขนาดกำลัง เล็กๆนะครับ ตัวนี้เล็กๆนะครับ ก็น่ารักดีครับ Kershaw นะครับ ถ้าเพื่อนๆหลายท่านน่าจะทราบดีนะครับ ว่า แบรนด์ Kershaw เนี่ยมันจะเป็น sub-brand นะครับ คือแบรนด์ลูกของบริษัท ZT Zero Tolerance นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ USA นะครับ คือโดยส่วนมากนะครับ มีดทั้งหมดก็จะผลิตที่อเมริกานะครับยกเว้น sub-brand ก็คือ Kershaw เนี่ยก็จะมีหลายๆ รุ่นที่ส่วนใหญ่ก็อาจจะผลิตที่เมืองจีนนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนั่นเองนะครับ แต่ก็ควบคุมการผลิตอย่างดีนะครับ ลักษณะนั้นนะครับ อย่าง 3 เล่มนี้นะครับ Kershaw Natrix นะครับ ก็ ผลิตที่เมืองจีนทั้งหมดนะครับ ทั้ง 3 รุ่นเลย นะครับ ตัว Natrix นะครับ ตัวนี้เนี่ย รุ่นนี้ดังนะครับ ดังมากอยู่ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันถอดแบบมานะครับ จากรุ่นพี่นะครับที่เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าโด่งดังสร้างชื่อให้กับบริษัท ZT เลยก็ว่าได้นะครับ ขออนุญาตโชว์รูปนิดนึงนะครับ นี่ครับ มันมาจากตัว ZT 0777 นะครับ ตอนนั้นที่ออกนะครับ สังเกตนะครับก็จะมีโลโก้ ของตัว ZT อยู่นะครับว่าบริษัทคายนะครับ เป็นผู้ออกแบบ อันนี้คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเทียบรูปให้เห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้คือ ZT ประมาณนี้โอ้เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับ มือถือมันไม่ค่อยโฟกัส ตืด ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่เลยลอกแบบกันมานะครับ ก็คือรุ่นพี่ ZT นะครับ ตัวนี้โด่งดัง นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เนี่ยครับถ่ายทอดแบบกันมาเลย นะฮะ ตัว ZT 0777 ตัวนี้มันจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ด้ามก็จะเป็นเนี่ยครับเหล็กเทพๆกับ Damascus นะครับ combining ก็คือครึ่งบนเป็น Damascus ครึ่งล่างก็จะเป็นเหล็กเทพอะไรเงี้ยด้ามคาร์บอนไฟเบอร์ blah blah นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า limited อย่างที่เคยคุยไว้ในมีดรุ่น 0990 นะครับ ในคลิปนั้นนะครับ เราก็จะบอกได้ว่าจำได้ว่า ZT มันจะมีตัวเจ๋งๆ คือ 777 888 999อะไรครับ ให้กับนักสะสมได้สะสม ตัว 777 เนี่ยตอนนั้นออกมาเป็นรุ่นแรกเลยที่แบบว่าโอ้เปรี้ยงปร้างโด่งดังราคาพุ่งกระฉูดนะครับ ตัวนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ออกมาปุ๊บเนี่ยเป็นกระแส ตอบรับดีมากๆแล้วเนี่ยเขาก็เลยมาทำเป็นตัว Production ก็คือเป็นรุ่น 0770 นะครับ และ Kershaw ก็เอามาทำเป็นตัว Natrix นะครับ ซึ่ง Natrix ที่ทำออกมาขอโทษครับเขย่าไปหน่อย ตัว Natrix ที่ทำออกมามันจะมี ประกับหลากหลายมากนะครับ เป็นประกับ G10 ประกับคาร์บอนไฟเบอร์ประกับอะไรพวกอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็ทำออกมาเป็น Regular size ก็คือไซส์นี้นะครับ หลังจากนั้นก็มีทำออกมาเป็น copper ครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้สีมัน patina ไปแล้วนะครับ ตอนมาใหม่ๆ มันก็จะเป็นสีอย่างนี้เลยครับ แบบเดียวกันเดะนะครับปล่อยไปเรื่อยๆ สีมันก็จะเกิด patina นะครับ ขึ้นมาสีก็จะเข้ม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 ขึ้น จนเป็นลักษณะเหมือนเนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ ออกสีน้ำตาล นะครับ น้ำตาลส้มๆลักษณะนี้นะครับ ทองแดง ข้อดีเหรอครับ ข้อดีของประกับ copper คือมันสวยเรื่อง patina นี่แหละ มันมีข้อดีข้อเดียวเลยนะผมว่า คือ มีน้ำหนักนะครับหนึ่งเลยคือมีน้ำหนัก 2 มันก็จะทำให้ผิวมันเกิด patina สวยงามแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แต่ลืมว่า copper เนี่ยเป็นวัสดุที่ โลหะที่มีความอ่อนพอสมควรนะครับก็อาจจะเป็นรอยง่ายอยู่นะครับ แต่เวลาเกิด patina แล้วมันก็ไม่ค่อยจะเห็นหรอกครับ ประมาณนั้นดีกว่าเนาะ ยิ่งทิ้งไว้ก็ยิ่งเข้มยิ่งสวยนะครับ ใครไม่ชอบก็ขัดกลับมาให้มันสว่าง ขึ้นมาได้ขัดมะนาวประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเอามา ทิ้งไว้ก็ผมชอบอย่างนี้ก็ ปล่อยไว้เลยไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรนะครับ ทรงใบนะครับ ทรงใบตัวนี้เนี่ยทางเว็บ ส่วนใหญ่ก็จะเขาก็จะบอกว่าเป็น drop point นะครับ เนื่องจากว่าส่วนปลายมัน drop ลงมานะครับ ส่วนตัวผมเมื่อเช้านี้โพสต์ไปนะครับเบลอๆนะครับ ก็บอกว่าเป็น Van Cleef นะครับ แต่จริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่าทรงใบตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ ทรง drop point มากกว่านะเอ้ยเหมือนทรง sheep foot มากกว่า drop point นะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้Hinderer นะครับ sheep foot เนี่ยครับดูทรงใบ นะครับ มันทรงเนี้ยมันทรง sheep foot เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็คือแค่ชื่อเรียกนะครับ ประมาณนั้น โอเค ตัวนี้คือตัวที่ผมมีซึ่งเพื่อนๆบางทีอาจจะไม่ได้สนใจว่า อยากจะดูเท่าไหร่อยากดูตัวใหม่ๆนะครับ ตัวใหม่ๆที่เพิ่งออกมานะครับ อันนี้นะครับ ผมก็เลยเพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้เลยนะครับ ส่งมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเมื่อเช้านะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ Regular และอันนี้คือไซส์ XL ครับเพื่อน ไซส์ พวกนี้มีขนาดค่อนข้าง ตัวนี้ขนาดปกติแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงนะครับ ใหญ่จริงอะไรจริง ดูนะครับ เต็มไม้เต็มมือมากๆนะครับ พูดถึงสเปคกันครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ใช้เหล็ก D2 หมดเลย นะครับ Kershaw แต่ก่อนเนี่ย ถ้าเป็น D2 นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเขาก็ไม่ได้ใช้เหล็ก D2 แต่เดี๋ยวนี้ก็หันมาใช้เหล็ก D2 มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ run บน KVT ball bearing นะครับ flip ลื่นนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น manual นะครับ เพราะว่า Kershaw ชอบ มักจะทำเขาเรียกว่าอะไรอะ assist เนาะ assist opening นะครับ แบบว่ามีตัวช่วยเปิด กดมาแล้วมันก็ดีดเปี้ยอะไรเงี้ย อันนั้นผมไม่ค่อยชอบนะ มันเหมือนคล้ายๆแบบเป็น side opener แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น auto ประมาณนั้นนะครับกึ่ง auto แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้จะเป็น manual นะครับ แล้วก็ใช้ระบบ KVT ball bearing นะครับ ก็เปิดลื่นครับ เปิดลื่นนะครับ แล้วก็ปิดก็ เนี่ยครับ shake ได้นะครับ ประมาณนั้น สวยงามครับ พวกนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็น ขออนุญาต ทาง Kershaw เขาเรียกว่าเป็น sub frame lock นะครับ เป็น sub frame lock นะครับ ซึ่งเป็น ลิขสิทธิ์เนาะน่าเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Kershaw เลยนะครับเป็นเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาคือเป็น sub frame lock นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะเหมือน frame lock นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ถ้าเกิด frame lock จริงๆ มันคือวัสดุชิ้นเดียวกันนะครับ แต่ sub frame lock ก็คือวัสดุแตกต่างออกมานะครับ ก็ทำเป็น กึ่งคล้ายๆ liner แต่มันก็เป็น frame lock อะเพราะมันไม่มีตัวปิดด้านหน้า ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอันนี้เขาเรียกเขาใช้คำว่า sub frame lock นะครับ ลื่นไหลดีครับ สวยงามนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึง ข้อสำคัญก่อนครับสเปคสำคัญก่อน ตัวนี้ ไล่จากมินินะครับ มินิเนี่ยมีความยาวใบอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับ overall นะครับ overall อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ ความหนาใบเขาบอกมันไล่ๆกันนะ ประมาณ 0.11 นิ้วนะครับ ก็ตีว่าประมาณ 3 มิลนะครับ ใบหนาประมาณ 3 มิลนะครับ น้ำหนัก อันนี้ส่วนสำคัญนะครับ อันนี้ด้ามก็ไม่ค่อยหนามากนะหนาประมาณ 0.4 นิ้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3 ออนซ์กว่า อันนี้คือจุดสำคัญสุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นมีดที่มันเป็นประกับ copper ปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆต้องรับได้คือเรื่องน้ำหนักก่อนนะครับ น้ำหนัก เนื่องจากว่า copper มันเป็นวัสดุ โลหะที่มีมวลค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันให้น้ำหนักที่เยอะนะครับ ในสัดส่วนเมื่อเทียบกับ วัสดุโลหะชิ้นอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างตัวนี้อย่างที่บอกคือใบไม่ถึง 3 นิ้วนะครับ 3.75 แต่น้ำหนักด้ามทั้งหมดเนี่ย overall เนี่ยปาไป 3 ออนกว่า 3.7 ออน เพราะฉะนั้นมันเป็นมีดที่มีน้ำหนัก แต่ว่าอย่างที่บอกครับอันนี้สำหรับผมแล้วผมถือว่าก็ชิวๆนะ ไม่ได้หนักเกินไปนะครับอ่ะมาไซส์ Regular มั่ง พอมา Regular size เนี่ยนะครับ ความยาวใบตัวนี้อยู่ที่ 3.25 นิ้วแล้วนะครับ ยาวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทียบอยู่ในมือนะครับ อันนี้อยู่ในมือผมนะ นี่กำอยู่ในมือนะครับ ไม่มีhot spot นะครับ มี jimping อยู่ด้านบนนะครับ ทรงใบตรงนี้ทรงมันก็curve แหลมขึ้นมานะครับ ด้านหลังก็slope นะครับ จับเข้ามือครับ จับเข้ามือมากนะครับ ตัวด้ามมันก็มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ไม่ได้แฟลตนะครับ ตัวด้ามก็เป็น contour นิดนึงนะครับ มี back spacer อยู่ด้านหลัง จับสบายครับ จับถือสบายมือมากนะครับ choke up ไม่ได้นะ ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่า grinding shore เนาะ ไว้สำหรับลับอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ได้ไว้สำหรับเป็น finger shore เพราะฉะนั้นกำได้แค่นี้นะครับ แล้วก็อาจจะขยับขึ้นมา control ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการจะทำ fine cut อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ มาต่อนะครับ ตัวนี้ความยาวใบอยู่ที่ 3.25 นะครับ overall อยู่ที่ 7.5 นิ้ว คราวนี้มาเรื่องสำคัญครับ น้ำหนัก น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 4.9 ออนซ์นะครับ เกือบเกือบ 5 ออนซ์ ในขณะที่คุณมีความยาวใบแค่ 3.25 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 4.9 ออนซ์ก็หนักครับ ถือว่าเริ่มหนักแล้วนะครับ อันนี้ก็จริงๆ มีดทั่วไปนะ ผมว่าถ้าเกิดว่าไซส์ใหญ่ 3.5 นิ้วอ่ะ ใบ 3.5 นิ้ว น้ำหนักไม่เกิน 5 ออนซ์ก็พอรับได้นะครับ มีน้ำหนักที่เรียกว่าพอรับได้แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะครับ ปิดใบง่ายนะครับ flip ลื่นนะครับ ตัวนี้นะครับมีรหัสนะครับ ตัว Regular นี้คือ7007 นะครับ CU นะครับ ขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆนะครับ 7 เห็นไหมเอ่ย 7007 CU นะครับไค D2 นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเลเซอร์ China นะครับ เหมือนกันหมดทุกเล่มนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ด้านล่างจะมีเลเซอร์ฝั่งนี้ เขียนว่า China นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโค้ดรุ่นไคแล้วก็ D2 ประมาณนั้นนะครับ โอเค ตัวนี้น้ำหนักเกือบ4มาถึงตัวนี้น้ำหนัก 4.9 ออนซ์นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ทุกอย่างก็ทรงเหมือนกันหมด ตัวนี้จับ 4 นิ้วได้แล้วนะครับ grab 4 นิ้วได้กำลังดีนะครับ พอดีมือมากๆนะครับ ขณะที่ตัวมินิเนี่ย เวลา grab จริงๆ ผม grab ได้แค่ 3 นิ้วนะครับ นิ้วก้อยหลุดนะครับ ก็จับถือประมาณนี้ นิ้วก้อยหลุดไปนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นอย่างนี้เนาะเนี่ยผม grab จริงๆ คือ grab ได้แค่ 3 นิ้วนะครับ แต่ก็จับสบายนะ เป็น 3 นิ้วที่ไม่ได้รู้สึกว่า มันแย่นะครับ เป็น 3 นิ้วที่จับแล้วก็รู้สึกมั่นใจนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ในขณะที่ตัวนี้ผมจับได้ 4 นิ้วเต็มๆ คราวนี้เรามาดูพี่ใหญ่เลย ตัวพี่ใหญ่ตัวนี้เนี่ย นี่นะครับ ให้ดูผิว copper ก่อนนะ ผิว copper ก็ทำเป็นแบบ brass นะครับ เป็น brass ต้องบอกตรงว่าสวยนะ สวยมากๆอะ่ะ มันออกทราย sand brass นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็แค่มีส่วนของ sub frame lock ที่เป็นโดดออกมา แล้วก็ ไอ้พวกคลิปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับผิว copper สวยๆ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็คง มันก็คือจะขึ้นเข้มแล้วก็ขึ้น เงานะครับ ประมาณนี้เนาะ ดูไว้อนาคตมึงจะเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตัวพี่ใหญ่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความยาวใบ อยู่ที่ 3.75 นะครับ ใหญ่มาก grab อ๋ออีกเรื่องหนึ่งคือ copper เนี่ยเวลา ผิวมันจะ มีกลิ่นนะ มันจะมีกลิ่น โลหะ กลิ่น copper อะแล้วเวลาจับถือคือมือเรามีเหงื่อนิดๆใช่ไหมครับ เวลาจับถือเนี่ยมือเรามีความชื้นอะเวลาจับถือที่ตัว ด้าม copper แล้วมันจะมีความรู้สึกหนึบๆหน่อยๆ ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นอะไรแต่สมมติถ้าเกิดผมจับถือกับมีดตัวอื่นอะ อย่าง เงี้ยนะครับXM18 นะครับ ด้ามไทเทเนียมนะ ผมจับถือก็ไม่มีอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ก็โลหะแบบ จับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนึบเหนบอะไรนะครับ ในขณะเดียวกันนะตอนนี้เลยนะณมือผมขณะนี้นะมีความชื้นเล็กน้อยนะครับ ก็จับถือ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ แต่ พอมาจับถือไอตัว copper ปุ๊บเนี่ย มันกลับรู้สึกหนึบๆนะเหมือนมันทำปฏิกิริยา กับผิว copper นะครับ มันก็จะรู้สึกหนึบๆนิดๆนะครับ ประมาณนั้น ยิ่งคุณจับถือมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเกิด patina เร็วเท่านั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ รูปทรงทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะๆนะครับ เหมือนกันเด๊ะเลยแค่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายใหญ่ขึ้นทั้งทุกสัดส่วนนะครับ ประมาณนั้น แม้แต่ตัวไพวง pivot นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ยกเว้นตัว handle screw เนาะมันก็ยังไซส์เท่าเดิมอยู่นะครับ อ่ะตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ 3.75 นิ้วเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ PM 2.5 นะเพื่อนๆมี PM 2.5 กันอยู่แล้วเนาะ ส่วนโดยมากแล้วกันนะ หรือว่า เทียบพวกที่มันใกล้เคียงกันนะครับ สังเกตไหมครับ ใหญ่และยาวกว่า เยอะนะครับ ใหญ่และยาวกว่า PM 2.5 อีกนะครับ เนาะ ขนาด PM 2.5 เป็น full size อันนี้ยิ่งกว่า full size นะครับ เนี่ยครับ grab 5 เต็มมือแล้วเนี่ย ท้ายยังเหลือนะครับ ยังมีท้ายเหลือ นะครับ Jimping ตัวนี้ work นะครับ ก็จับได้สบาย นะครับ ตัวนี้ความยาวใบ 3.75 overall อยู่ที่ 8.75 นิ้ว นะครับ ก็เกือบอีก1ส่วน4ก็ 9 นิ้วแล้วอะนะครับ ประมาณนั้นเกือบจะเป็น พิมพ์นิกกี้พิมพ์นะครับ 9 นิ้ว นะครับ ความหนาของด้ามนะครับ อยู่ที่จุด49 นิ้ว ก็คือครึ่งนิ้วนั่นเองนะครับ ความหนาตัวนี้นะครับ ด้ามจับเต็มไม้เต็มมือมากๆนะครับ จับเต็มไม้เต็มมือมากๆ ที่สำคัญ มาถึงเรื่องสำคัญสุดๆเลยคือน้ำหนักครับ น้ำหนักของ เล่มนี้นะครับ อยู่ที่ 8.6 ออนซ์ นะครับ เนี่ย 8.6 ออนซ์ ความยาวใบ 3.75 ยาวไม่ถึง 4 นิ้วนะ แต่ก็เกือบๆนะครับ 3.75 แต่น้ำหนักเนี่ยปาไป 8.6 ออนซ์ คือหนักมากครับ หนักแบบที่เรียกว่า ผมทิ้งไว้บ้านอ่ะ ผมไม่พกนะ เล่มเนี้ย บอกตรงๆ ผมว่ามันหนักเกิน แต่ว่ามันสวยอะ เอางี้ดีกว่า ถ้าพกไปนี่คือผมเอาไว้เขวี้ยงใส่หัว โจรมานี่เล็งหัวดีๆนะครับ แล้วเขวี้ยงใส่เลย น็อกนะครับ หยุดคุกคามได้ทันทีนะครับ ใครโดนเขวี้ยงใส่หัวนี่ มีมึนนะครับ มีน็อกได้เลยนะครับ อาจสมองตายได้ว่างั้นเถอะนะครับ ตรงนี้สังเกตเพื่อนๆสังเกตนะครับ ทุกเล่มนะครับ ทรงใบมีดจะมี groove นะครับ ไอตัวร่องนี้นะครับ groove ตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะ flip ได้นะ คือเข้าใจไหมครับ มีดบางรุ่นของต่างประเทศหลายๆรุ่นของยี่ห้ออื่นน่ะบางทีมันมีร่องตรงนี้ครับ fuller เขาเรียก fuller ตัวนี้เนี่ยบางทีมันสามารถทำ spidey flick ได้นะทำ reverse flick ได้โดยการใช้นิ้วดีดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้นะ มันตื้นนะครับ มันตื้นแล้วมันไม่มีความ มันไม่มีคมอะนะครับ มันตื้นแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไร จริงๆ พูดถึงจริงมันก็ไม่ถึงกับตื้นขนาดนั้นนะ แต่ว่า มัน มันไม่ catch อะไรเลยนะครับ คือคุณเปิดใบได้อย่างเดียวคือระบบด้วยระบบ flipper ของมันเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็ flip ได้ดีมากอะนะ มัน flip ได้ดีมากๆเลยนะครับ KVT Ball Bearing ทำงานได้ perfect นะครับ detent แน่นแข็งแรงนะครับ แต่ไม่ได้แข็งจนขนาดที่เรียกว่าคุณดีดและเจ็บนะ แต่ว่ามันแข็งแบบที่เรียกว่าคุณ shake ใบไม่ออก เอางี้ดีกว่า คุณ shake ใบไม่ออก ไม่ต้องกลัวออกนะครับ แล้วก็ไม่ผิดเปิดคือเปิดอย่างเงี้ยสองมือได้ แต่คุณเปิดวิธีอื่นไม่ได้ละ เปิด 2 มือกับ flip เท่านั้นนะครับ ประมาณนั้น ก็คร่าวๆไม่คร่าวเลยเนาะไปไปมาเกือบปาไปเกือบ 20 นาทีนะครับ ก็อ่ะเนี่ยแหละนะครับ อันนี้คือ Kershaw Natrix Copper นะครับสามรุ่น 3 ไซส์นะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ผมไม่มั่นใจนะว่าผมมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลาดข้อมูลตรงไหนที่เพื่อนๆอยากจะทราบด้วยหรือเปล่าเนาะคุณเดียผมไม่รู้นะว่าคุณเดียอยากจะทราบข้อมูลส่วนตรงไหนเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าในคลิปนี้ผมขาดตกบกพร่องอะไรไปก็inbox มาถามกันได้เนาะถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับกับ Kershaw Natrix Copper นะครับ Mini Regular และ XL ครับผมอ๋อเรื่องราคานิดนึงครับ ตัวไม่แพงนะ Kershaw คุณภาพแบบนี้นะครับเหล็ก D2 นะครับ แล้วก็ด้าม Copper ตัวนี้ลืมพูดพวกนี้ใช้คลิปแบบเดียวกันนะครับ เป็น Deep Pocket Carry หมดนะครับเป็นคลิปสั้นนะครับ ก็สำหรับตัวนี้กับตัวนี้ผมว่าสัดส่วนกำลังดี แต่ถ้าอันนี้ผมว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ผมจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครต้องการอะไรเพิ่มเติมยังไงก็ inbox ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสก็ตอบได้ผมก็จะกลับมาตอบนะครับ โอเคครับผมสำหรับKershaw Natrix Copper ก็คลิปนี้พอแค่นี้ครับ